แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลบางคนบอกว่าประชาสื่อมวลชนนำเสนอมากเกินไปแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันได้เห็นพฤติกรรมที่เกิดจากการกระทำของม็อบสามนิ้วซึ่งสังคมคนโดยส่วนใหญ่ยอมรับไม่ได้กับพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวซึ่งวิธีการแก้ไขก็ต้องใช้ความจริงสุดท้ายความจริงจะเป็นตัวแก้ไขนะครับสังเกตไหมฮะพ่อของหยกแม่ของหยกปู่ย่าตายายของหยกปฏิเสธที่จะรับผิดชอบกับเด็กคนนี้เพราะการกระทำและพฤติกรรมนอกเหนือจากกฎเกณฑ์จนยอมรับไม่ได้นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่อง ประเด็นที่เกี่ยวกับชุดนักเรียนนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะหลังจากที่รุ้งขออภัยฮะ หลังจากที่หยก ออกมาเคลื่อนไหวสื่อมวลชนต่างๆจับตามองไปจำนวนมาก ไปดูความรู้สึกของเด็กนักเรียนโดยส่วนใหญ่ว่าเขารู้สึกอย่างไร กับการใส่ชุดนักเรียน
หลุดโลกไปแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งก้าวร้าวทั้งทำลายข้าวของนะคะ ทั้งทำทุกอย่างนะคะ ที่จะทำให้กูเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ จะนั่งฉี่นะคะ ให้คนถ่ายรูปจะแก้ผ้านะคะ ให้เขาถ่ายรูป มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะสำหรับความเป็นลูกผู้หญิงมันไม่มีอะไรเหลือไม่มีคุณค่าอะไรเลยเรา
เห็นคลิปเจ้าหยก ที่โดนไล่ออกจากโรงเรียน ก็รู้สึก หดหู่อีกแล้ว หดหู่ หดหู่ กับผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆรอบๆข้างให้เจ้าเด็กพวกนี้ คือทำไมเราไม่ดูแลลูกเราวะ ลูกเราทำผิดกฎระเบียบครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกลูกเราไม่สามารถเข้าตามกฎระเบียบอะไรได้เลย และในขณะเดียวกัน เบื่อหน่ายที่จะเลี้ยงดูไม่สนใจไม่ใยดีช่างหัวแม่มัน และเขาไปเป็นปัญหาสังคม ทำให้คนที่เป็นพ่อแม่แบบเราเนี่ยเลี้ยงลูกยากขึ้นเลี้ยงลูกเหนื่อยขึ้น เพราะมีตัวอย่างที่มันแบบเห็นได้ชัดแล้วว่า จะไม่เอากฎอะไรเลยจะไม่ทำตามเงื่อนไขใดๆเลยฉันจะแปลกแยกฉันจะเป็นอิสรภาพฉันจะอยากทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นเสรีฉันจะสามารถแสดงออกทุกอย่างได้บนเสรีในร่างกายฉันใช่ ปัญหาน่ะมันคืออะไรรู้ไหมลูก ปัญหามันคือหนูอยู่ผิดที่แม่บอกอยู่เนี่ยว่าหนูอยู่ผิดที่ ถ้าหนูไม่ชอบกฎระเบียบหนูไม่อยากร้องเพลงชาติในตอนเช้าหนูไม่อยากยืนตรงเคารพเพลงชาติหนูไม่อยากใส่ชุดนักเรียนหนูไม่อยากทำอะไรตามกฎระเบียบของโรงเรียนแต่หนูเรียนเก่งหนูบอกว่าหนูไม่ได้มีความหนูคิดว่าการแต่งกายมันไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนของหนู ถูก หนูเก่ง หนูเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยลูก แต่ปัญหาของหนูนะมันคือ หนูอยู่ไม่ถูกที่
โบราณก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือพูดในฐานะคนที่เป็นแม่คนนะคะ ความรู้สึกของคนเป็นแม่เวลาที่เห็นลูกใส่ชุดนักเรียนแล้วมันรู้สึกน่ารัก คือการที่เราเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งมาด้วยความรักความทนุถนอม แล้ววันหนึ่งนะคะ ที่เขาเข้าโรงเรียนใส่ชุดนักเรียน สิ่งที่เราเห็นน่ะมันคือความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่ เอ๊ะนี่เราเลี้ยงลูกมาจนถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ลูกเข้าเรียนลูกใส่ชุดนักเรียนแล้ว แล้วมันดูน่ารักมาก ไม่เคยเหนื่อยเลยที่ต้องซักเสื้อลูกที่มันเปื้อน ไม่เคยเหนื่อยเลยที่ต้องรีดเสื้อให้ลูกเพื่อไปโรงเรียน อันนี้คือเราพูดในฐานะคนที่เป็นแม่เนาะ คือแบบลูกๆอาจจะรู้สึกได้ว่าเออฉันไม่อยากใส่ชุดนักเรียน เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคล อันนั้นเป็นสิทธิ์ของลูกเลย แต่อันนี้เรามาแชร์ให้ฟังในฐานะที่เราเป็นแม่คน คือพอเรา
ไม่ว่าอะไรก็ไม่เท่าสิทธิในการได้เรียนของน้องหยก มีรายการหนึ่งพูดคำนี้เอาไว้นะครับ มาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันกับผมฟ้าคราม วิเคราะห์สุภาพตรงไปตรงมาและมีเหตุมีผลนะครับ รายการนี้ก็ได้พูดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายทรงผม หรือว่าการพูดการจาของน้องหยกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้เทียบเท่ากับการที่มันคือสิทธิที่น้องหยกควรจะได้รับในการเรียน โรงเรียนควรจะทำยังไงก็ได้ให้น้องหยกเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการเรียนซึ่งคำนี้พูดออกมามันเหมือนจะเป็นการช่วยน้องหยกเนาะ แต่ความเป็นจริงแล้วอะสงสารน้องหยกมากเลย ผมว่ามันทำลายน้องหยกทางอ้อม เหมือนจะช่วยนะแต่ไม่ได้ทำให้น้องหยกเข้าใจอะไรเลย และเหมือนแถมเป็นการผลักดันทำให้น้องหยกอะได้ทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กทำอะไรที่มันเกินเลยไปผู้ใหญ่ต้องตักเตือนนะไม่ใช่ให้ท้ายขนาดนี้เสียเด็กได้เลยนะมาพูดถึงเรื่องของสิทธิอะไรนั่นก่อนเนาะสิทธิ์จริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนเขาก็มีสิทธิ์ ในการที่จะดูแลปกครองนักเรียนในโรงเรียนเขาอีกหลายพันคนและไอ้สิทธิ์ที่คุณพูดมาเนี่ยมันควรจะเป็นสิทธิ์ของสถาบันครอบครัวที่จะต้องเป็นสิทธิ์ในการดูแลลูกหลานของเขาให้อยู่ในกฎระเบียบเราจะมาหวังให้โรงเรียนเนี่ยมาดูแลคนคนเดียวไม่ได้ สามร้อยหกสิบห้าวันถ้าแต่งตัวปลายเวทมาทำสีผมอะไรก็ได้มา ถามว่าแล้วเขาจะดูแลเด็กคนอื่นๆอย่างไรการให้เขาออกไปก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเลยไปเรียนที่อื่นก่อนไหมกศนก่อนไหมเขารับเปล่าไม่รู้นะไปอยู่ป่าก่อนไหมสงบสติอารมณ์ก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่จะมาบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เด็กต้องได้เรียนต้องได้เรียนต้องแม้จะผิดยังไงโรงเรียนก็ควรจะทำยังไงก็ได้ให้เด็กได้เรียนไม่ใช่ โรงเรียนมีหน้าที่ดูแล แล้วก็รับผิดชอบนักเรียนอีกหลายพันคนผู้ปกครองนั่นแหละดูแลซะมันก็รู้สึกเหมือนมีคุณค่าเหมือนกันนะเด็กที่แบบโนวันไม่มีใครรู้จักอะแต่กลับกลายว่าโอ้มีคนที่ระดับคนรู้จักทั้งประเทศอะมาคอย support เขาอยู่อะคุณคิดว่ามันไม่มีผลหรอ มีคุณก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าโรงเรียนเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกกับคำว่าเด็กอะ แต่เด็กก็เด็กเถอะน้องหยกพี่ก็รู้นะว่าสิ่งที่น้องทำลงไปอะมันผ่านการคิดของน้องมาแล้วนะเรากำลังใช้คำว่าสิทธิของเด็กที่คนอื่นก็รู้ว่ามันเซนซิทีฟ ทำอะไรอยู่มันไม่น่ารักเลยเปลี่ยนตัวเองใหม่ยังไงน้องๆก็มีคนให้อภัยพี่คนหนึ่งก็พร้อมจะให้อภัยแล้วก็สนับสนุนน้องๆให้เป็นเยาวชนที่ดีแต่ถ้าคุณให้ท้ายเขา แล้ววันหนึ่งคุณหยุดการสนับสนุนเขาว่าด้วยเรื่องใดๆก็ตามแล้วเขาไม่เหลือใครบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์คนรอบข้างวันนั้นนะเขาจะขาดคุณค่าในตัวเองอย่างรุนแรงไปจนถึงเขาอาจจะฆ่าตัวตายเลยก็ได้ใครจะไปรู้ วันนี้ผมถามหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นลูกคุณทำแบบนี้ คุณจะสนับสนุน หรือคุณจะตักเตือนสั่งสอน
เราคงเห็นพฤติกรรมของหยกที่อ้างสิทธิเสรีภาพนะแกนนำกลุ่มสามนิ้วอย่างอานนท์และคนอื่นๆต่างออกมาสนับสนุนทางก้าวไกล นะผู้สมัครของก้าวไกลซึ่งจะได้เป็นสสก็ออกมายืนยันว่าสนับสนุนเป็นวิธีการที่ถูกต้องในขณะที่โรมพอกระแสตีกลับก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เห็นด้วยนะฮะไม่ได้เป็นนโยบายของก้าวไกลก้าวไกลไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่อย่างใดเรื่องทั้งหมดเป็นการกระทำของบุคคล นะฮะในขณะที่ผู้สมัครก้าวไกลนะฮะซึ่งจะเป็นสสนี่นะฮะก็ออกมาบอกบอกว่านักเรียนจะต้องได้มีสิทธิ์เรียนไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองโน่นนี่นั่นจนกระทั่งถูกตอบโต้กันไปมาจนเป็นประเด็นทางสังคม โดยส่วนใหญ่อย่างที่ผมเคยเรียนมาในคลิปที่แล้วนะครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้มีการใส่เครื่องแบบ เพราะเรื่องของชนชั้น นะครับในประเทศไทย เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาต่างจากประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งคนส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเป็นคนรวยฮะ ในขณะที่ประเทศไทยมีคนจน จำนวนมาก นะฮะคนชั้นกลาง จำนวนหนึ่ง และก็คนรวยอีกจำนวนส่วนหนึ่งเท่านั้น ทำให้ชนชั้นมันแตกต่างกันแต่เราไม่ถึงกับการแบ่งชนชั้นเหมือนในอินเดีย นะครับที่มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนถึงสี่ชนชั้นนะครับสำหรับประเทศไทย เราต้องใส่ชุดนักเรียนนะฮะก็เพราะว่าต้องการยุติ ในเรื่องของชนชั้นที่เกิดมาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับให้ทุกคนทัดเทียมกัน คนรวยไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหรูหรามาโรงเรียนก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะฮะซื้อร้านที่แตกต่างกันสีอาจจะแตกต่างกันแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันเป็นผ้าที่แตกต่างกันเท่านั้น นะครับนี่คือปัจจัยหลักๆฮะเด็กนักเรียนชั้นกลางเด็กนักเรียนชั้นล่างเนี่ยยิ่งไม่เห็นด้วยเลย กับการที่จะให้ให้ใส่ชุดไพรเวทไปโรงเรียนและค่าใช้จ่ายเนี่ย นะฮะมันแพงกว่า นะครับสิ่งเหล่านี้ ในทางกลับกันทางสังคมเนี่ยหุ้นส่วนสังเกตไหมฮะลูกหลานของก้าวไกลลูกหลานของพิธาลูกหลานของธนาธรลูกหลานของช่อลูกหลานของเจี๊ยบ ยังคงใส่ชุดนักเรียนฮะไปเรียนหนังสือต่อไป แต่มีการยุ ลูกหลานของคนอื่นนะซึ่ง สมบัติแกนนำนะม็อบสามนิ้วอีกคนหนึ่งก็บอกว่าก็บอกให้เจี๊ยบเนี่ย ให้ยุลูกตัวเองให้ทำ ทำไมต้องไปยุลูกคนอื่นด้วย สิ่งเหล่านี้นะฮะในทางกลับกันเนี่ยมันเป็นข้อเปรียบเทียบทางสังคมนะครับที่เราได้เห็นพฤติกรรมและการกระทำของกลุ่มที่เรียกว่านักเลงนักเรียนเลวนะกลุ่มม็อบสามนิ้ว พฤติกรรมและการกระทำเหล่านั้นเราคงเห็นว่าสะท้อนย้อนหลังนะส่วนสื่อมวลชนที่นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ นะฮะเพราะต้องการสะท้อนพฤติกรรมและการกระทำโดยให้สังคมนั้นเป็นคนตัดสินว่าควรจะไปทางซ้ายหรือจะไปทางขวาแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลบางคนบอกว่าประชาสื่อมวลชนนำเสนอมากเกินไปแต่ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันได้เห็นพฤติกรรมที่เกิดจากการกระทำของม็อบสามนิ้วซึ่งสังคมคนโดยส่วนใหญ่ยอมรับไม่ได้กับพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวซึ่งวิธีการแก้ไขก็ต้องใช้ความจริงสุดท้ายความจริงจะเป็นตัวแก้ไขนะครับสังเกตไหมฮะพ่อของหยกแม่ของหยกปู่ย่าตายายของหยกปฏิเสธที่จะรับผิดชอบกับเด็กคนนี้เพราะการกระทำและพฤติกรรมนอกเหนือจากกฎเกณฑ์จนยอมรับไม่ได้นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป เสด็จทรงสิ่งใด
และจะครองเคียง